ซื้อไม่ได้ก็ด่าฉัน พอเลขไม่ออกก็ด่าฉัน พอเลขเข้าก็ด่าฉันซื้อไม่ได้ สรุป และตอนเวลาฉันไม่เข้าเนี่ย เคยมีใครมามองฉันไหมเคยมีใครมาด่าฉันไหมเคยมีใครมาสนใจฉันไหม ไม่มีอ่ะ อันนี้พูดตามความจริงค่ะ พูดตามความจริง เดี๋ยวเมื่อก่อนเนี่ยให้เลขเปล่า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 เคยมีใครมาสนใจไหมไม่มี ซื้อได้ก็ซื้อซื้อไม่ได้ก็ไม่ต้องซื้อก็แค่นั้นแหละจบตามดวง ด่าฉันมานี่จะไปฆ่าพ่อเธอตายหรือไง มาด่าบอกว่าเลขหัวควยซื้อไม่ได้ แต่ทำไมคนอื่นก็ซื้อได้ อยู่ในกลุ่มแท้ๆได้เลขก่อนคนอื่นแท้ๆ มันก็เกินไปมาด่ากันโอ้โห ไม่รู้หรอกออกไม่ออกไม่รู้ แล้วก็ไม่ได้แบบว่า ทุกคนค่ะทุกคนต้องเล่นเลขเจนะเลขเจจะออก เคยพูดไหม เจ๊ก็ไม่รู้ว่ามันจะออกหรือไม่ออกไม่ใช่ว่าอุ้ยงวดที่แล้วครับ3ตัวงวดนี้ทำไมมั่นหน้าจังไม่ใช่ไม่มั่นหน้า ก็ให้ปกติตามที่เคยให้พอให้ไปแล้วก็ดราม่าจะเอายังไงกับฉันนี่ฉันก็ปวดหัวฉันแล้ว คนให้แล้วเขากดดัน กดดันไม่พอ ต้องมาคอยรองรับชะตากรรมกับคนเล่นอีก มาโทษคนเล่นอีกมาโทษคนให้อีก ทำไมไม่ทักไปด่าเจ้ามือเขามั่งแล้วมาทักมาอะไรมาด่าฉันนักหนา ไปด่าโน่น เป็นทุตีนอะไรทำไมไม่ให้กูแทง ฉันรู้เรื่องอะไรกับเขาไหม บอกว่าให้ทำเหี้ยอะไรซื้อไม่ได้เอ้า แล้วมึงเล่นทำเหี้ยอะไรล่ะ กวนส้นตีนแต่เช้าเอ้ยบอกให้ทำเหี้ยอะไรซื้อไม่ได้ว่าไง อ่ะถ้ามึงซื้อทำส้นตีนอะไร มึงก็ไม่ต้องซื้อ มาด่าโอ้โห ด่ามึงกูไปฆ่าพ่อมึงเลย ไม่มีอะไรดีเลย ให้หลุดก็โดนด่าให้เข้าก็โดนด่าซื้อไม่ได้ จะมีอะไรดีไหม มาด่าคนอื่นเขาได้ถูกไหม ลงวันที่ผิด แก้ให้แล้วนะคะ ถ่ายรูปคู่กันแล้ว ดีดออกไปเลยค่ะโอ้ยดีดออกไม่ไหวแล้วค่ะเยอะมากค่ะเป็นร้อยคนเลยค่ะโอ้ยปวดหัวอยู่ๆไปนั่นแหละค่ะ ปวดหัวค่ะ ดีดออกไม่รู้จะดีดใครออกเลยค่ะทุกคนเลยค่ะเยอะไปหมดเลยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ บางคนแรงมากเลยค่ะไปเห็นมาก็แรงมากเลยอะค่ะ แรงจริงอะค่ะโอ้โหแรงมากเลยค่ะ โอ้มันมีงวดนี้งวดเดียวไหมวะหวยอะ บางคนแรงมากเลยอะ ซื้อแบบใช้คำพูดคำจาแบบคำว่าเหี้ยเลยอะค่ะ มันแรงเกินไปอะค่ะให้มาทำเหี้ยอะไรซื้อไม่ได้ ขนาดอยู่ในกลุ่มนะพูดเงี้ยนะ ถ้าซื้อไม่ได้มึงก็ไม่ต้องซื้อไอ้เหี้ย กูก็ด่ามึงกลับเหมือนกันแหละอ่ะกูให้เลขมึงแล้วมึงยังมาด่ากูอีกทีตอนกูยังไม่ให้นี่ให้ลิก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 แล้วลงยางลงยาง พอลงแล้วซื้อไม่ได้เหี้ยมาด่ากูอีกเอ้า กูไปรู้เรื่องเหี้ยอะไรกับมึงไหมเนี่ยมึงซื้อได้ไม่ได้เนี่ย คนอื่นเขายังซื้อได้เลยอ่ะมีใครซื้อได้ไหมอยู่ในกลุ่มนะซื้อยัง พอออกมาเอ๊ะซื้อไม่ได้พอไม่ออกไอ้เหี้ยไม่น่าซื้อเลยกู ไม่มีอะไรดีเลย ไม่มีอะไรดีเลยชีวิตนี้ ไม่มีอะไรดีเลย ให้ไปแล้วซื้อไม่ได้กูก็โดนด่าให้ไปแล้วซื้อพอเลขเข้า พอถ้าสมมติมันเข้านะ ซื้อไม่ได้อัน ได้น้อย ได้น้อยเดียว พอเวลาไม่เข้ากูไม่น่าซื้อเลยเฮีย โอ้โหด่ากูเนาะ ด่ากูเนาะโอ้โห ลงเลขให้นี่ด่าเนาะ ฉันบอกแล้ว มาโทษอะไรฉันโน่นไปโทษโน่น เธอซื้อที่ไหนเธอก็ไปโทษที่นั่นโน่นเธอจะมาโทษฉันฉันไม่เป็นคนให้ฉันไม่ได้เป็นเจ้ามือ มันก็เป็นเรื่องปกติไหมอ่ะ เดี๋ยวจะร้องไห้เป็นภาษาญี่ปุ่นจังเลยเนี่ยโอ้ญี่ปุ่นยากเกินไปนะ ปวดหัวแม่เอ้ยเอาอะไรกันหนูนักหนาเนาะ พูดถูกไหมล่ะ หนูพูดถูกไหม รถล้ม โอ้ย หนูใจเย็นแล้วนะแต่บางครั้งมาด่าหนูเกินไปอ่ะแบบ ให้มาทำเหี้ยอะไรซื้อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบอ้าว กูผิดอะไรเนี่ย กูจะไปรู้เรื่องอะไร ทำไมเว็บไม่รับคะอ้าวก็ไปถามเขาสิมาถามอะไรฉันเล่า โอ้โหนี่ คนธรรมดานะเฮ้ย จะต้องตรัสรู้ โอ้โหทุกอย่างเลยหรือไง โอ้ย กดอ่านข้อความกดอ่านไลน์ให้หน่อย เช้านี้มาเช้าตื่นมาข้อความประมาณ200-300ตอนนี้ข้อความ10,000 บวกแล้ว ในกลุ่ม ให้ก็ไม่ดีอีกให้ไปซื้อไม่ได้ก็เป็นคนไม่ดีอีกพอให้ไม่เข้าก็ด่าฉันอีกพอมันออกมาก็ด่าฉันอีกไม่มีอะไรดีเลยนี่ กูไม่น่าดังเลยเนาะอยู่เงียบๆมาก่อนก็ดีแล้วแหละ โอ้ยเอาอะไรกับฉันนักหนา แม่ค้าทำไมหนูซื้อไม่ได้คะทำไมมันอั้นนะคะ เดี๋ยวก็ไปถามคนโน้นสิฉันจะไปรู้กับเขาหรอ เจ๊ให้เลขอะไรไม่ได้ให้ค่ะให้ในกลุ่มก่อนค่ะใครอยู่ในกลุ่มแล้วก็ไปดูเอานะคะ
มันเด้งออกแล้ว
หรอ โอ้เข้าใจเขาหน่อยตัวเองจะมาเอาแต่ได้ตัวเองจะมาเอาแต่ได้อย่างเงี้ยมันไม่ใช่ คนเราจะมาเอาแต่ได้คนเราจะมาเอาแต่ได้อย่างเดียวให้ติดตามให้ชื่นชอบกันที่ผลงาน นะคะให้รู้จักกันให้รักกันนะคะติดตามกันในความจริงใจของเจ๊ดีกว่า นะคะ ให้รักกันให้ติดตามกันที่ผลงาน นะคะดีกว่าเนาะอย่าเลย อ้าวข้อความเลื่อนไม่ได้อีกตายแล้ว ให้ติดตามกันให้ชอบกันให้รักกันที่ผลงานดีกว่า นะคะอย่าทำแบบนี้เลยขอร้องอย่าด่ากันเลยคำพูดคำจาบางครั้งอ่ะคนเราอ่ะคำพูดมันฆ่าคนได้จริงๆนะ คุณพิมพ์มาคุณบอกว่าให้ทำเหี้ยอะไรซื้อไม่ได้เนี่ยคุณพูดมาแบบนี้แล้วเราเป็นคนให้เนี่ยแล้วเราจะรู้สึกไงอ้าว เหมือนเราก็รู้สึกว่าเหมือนเราผิดอ่ะนึกภาพออกไหม มันไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นหรอกค่ะ ไม่มีใครผิดและก็ไม่มีใครถูก นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นความจริงทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ระหว่างกลางทั้งนั้น มันไม่มีใครผิดมันไม่มีใครถูก นะคะโทษเจ๊ก็ไม่ได้โทษคนอื่นก็ไม่ได้มันไม่มีใครผิดมันไม่มีใครถูกมันเป็นแบบนี้ของมันอยู่แล้วนะคะ เอาแล้วแต่เวรกรรมวาสนาก็แล้วกันอ่ะโอเคปิดไลฟ์แล้ว มาบอกแค่นี้แหละนะคะ เลขไม่ได้มีแค่นี้นะคะไม่ได้ให้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะมีชุดสรุปให้ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจ ให้รักกันให้ชอบกัน ให้ติดตามกันด้วยความจริงใจ อย่าติดตามกันนะคะเพื่อหวังผลประโยชน์มากจนเกินไปนะคะจนมองข้ามความรู้สึกของคนอื่น นะคะ โอเคนะคะแม่ คุณบายเจอกันบ่ายๆเลยนะคะหนูมาแค่นี้แหละมาระบายหน่อยหนึ่ง ขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่ต้องมารับฟังอะไรที่มันไร้สาระ นะคะหลายๆคนเอาไร้สาระจังเลยนะคะอ๋อขออภัยค่ะ นะคะ ขออภัยและขอโทษนะคะที่ต้องมารับฟังคำพูดคำจาที่ไม่สุภาพนะคะเพราะว่าบางครั้งหนู จะต้องพูดตรงๆนะคะ ว่าเจ๊ก็เป็น